คุณคิดว่าเขาช้างเผือกที่อุทยานแห่งชาติทองผาภูมิจองยากที่สุดแล้วในประเทศนี้ใช่ไหม ที่จริงแล้วยังมีอีกหนึ่งสถานที่ที่จองยากยิ่งกว่า ที่นั่นก็คือถ้ำเสาหินและถ้ำนกนางแอ่นแห่งอุทยานแห่งชาติลำคลองงูยังไงล่ะ ทำไมนะเหรอ ก็เพราะอย่างนี้ไง
น้ำแรงมาก
ทางจะค่อนข้างงงมากนะครับ ต้องมาถึงตรงนี้นะ ถึงจะถูกครับ เส้นทางไป หน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติ ลำคลองงูเขาพระอินทร์นะครับ ทาง เป็นดินลูกรังครับ มาถึงสักทีครับ หน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติที่รองง1เขาพระอินทร์ งงอยู่นานเลยครับก็จะมาถึง เป็นอีกครั้งนะครับ ที่ผมบินเดี่ยวออกผจญภัยคนเดียว โดยผมเพิ่งจบทริปการเดินป่าหน้าร้อนและกางเต็นท์แบบดิบๆริมลำธาร ที่น้ำตกผาแตกเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานี่เอง และหลังออกจากน้ำตกผาแตกแล้ว ผมก็มุ่งหน้าต่อมาที่นี่เลย หน่วยพิทักษ์อุทยานเขาพระอินทร์ เพื่อเตรียมตัวสำหรับ การผจญภัยที่ถ้ำเสาหินในวันพรุ่งนี้ สถานที่ที่ผมใช้คำว่าสุดยอดได้เปลืองมากๆ และฝากติดตามคลิปน้ำตกผาแตกใน EP ก่อนหน้านี้ด้วยนะครับ พาดูบรรยากาศยามค่ำคืนที่ หน่วยพิทักษ์อุทยานเขาพระอินทร์นะครับ ที่นี่ถือว่ากว้างใหญ่แล้วก็ มี อะไรค่อนข้างครบครับ อากาศเย็นสบาย มีร้านค้า สวัสดิการด้วยห้องน้ำเยอะ ถือว่าคึกคักน่ากางเต็นท์ครับ
โอ้
บรรยากาศการ <coughs> ลงทะเบียนนะครับ แยกระหว่างถ้ำเสาหินกับถ้ำนกนางแอ่น
การท่องเที่ยว ของลำคลองงูนะครับ ทั้งสองถ้ำนะครับนางแอ่นและเสาหินเป็นการท่องเที่ยวแบบเดินป่าระยะสั้น นะครับ ระยะสั้นจริงๆนะครับ นิดเดียวนะฮะ มันจะมี ทั้งเสาหินและนางแอ่นนะครับ มันเป็นการเดินป่าแบบล่องแก่งปีนเขา โดดน้ำ นะครับ อยู่ในหนึ่งเซตทั้งหมด ถ้าเป็นนางแอ่นก็ชิวๆหน่อย เน้นสวยงามนะครับลีลาเรื่อยๆ ไม่เหนื่อยมาก ถ้าเสาหินตามชื่อมันเลยครับ เสาหิน นะฮะเพิ่งจะแบกมาเมื่อวานนี้เอง นะครับ แบกกันขึ้นมาเลย อายุ 28 ปีน้ำหนัก 47 กำลัง เต็มที่เลยนะครับ แต่แบก นะครับ เพราะฉะนั้น อย่าประมาทกับมันนะครับ เขาบอกว่า7ภูกระดึงไม่เท่า1เสาหิน
โอ้โห
ประมาณกำลังตัวเองด้วยนะครับ แล้วท่านจะเที่ยวได้ทุกที่
Let's go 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 ท่าสวยอ่ะ คือ เล่นน้ำ ไม่ได้ช่วยนะมาเล่นน้ำ
ครับ อากาศดีนะครับ
ครับ ไปกี่คันแล้วพี่เมื่อกี้
สองแล้วครับ
สอง
กลุ่มนี้เป็นการรวมตัวกันของ 1 คู่รัก 2 พี่น้อง และ 3 ผู้รักการผจญภัยคนเดียว รวมเป็น 7 คนที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนนะครับ ถึงจุดเริ่มเดินแล้วนะครับ ก็เข้ามาหลายกิโลแล้วก็ทางวิบากมากครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มเดินกันแล้วครับ พิชิตถ้ำเสาหิน ที่เขาว่า 7 ภูกระดึงไม่เท่า 1 เสาหิน อันนี้เจ้าหน้าที่พูดนะครับ ผมไม่ได้พูดนะรับอาวุธกันก่อนครับ
ข้างหน้าก็มีครับพี่ข้างหน้าก็มีไม้อยู่
อ๋อ ผมเลือกอะไรตรงนี้เลยนะ
ได้เลยครับพี่
อย่างนี้ดีกว่า โอเค มาเดินถ้ำเสาหินไม่ต้องเอา trekking pole มานะครับ มี
เออก็คือการเนาะ
ไม้เท้าให้
สุพรรณ ใกล้ๆกัน
เราปีนขึ้นไปบนเขาดีกว่าไหมง่ายกว่าไหม
เรามีลงมานี่
โดดเลย อาจจะเป็น ค่ะ มันสวยปะ ให้โล่งใจหน่อย นี่ไงเขาใส่ลิปดีกว่า
หลังจาก ปีนผาลงมา กว่า 800 เมตร ตอนนี้ก็มาเจอกับ น้ำตกลำธารขนาดใหญ่แล้วครับ หายเหนื่อยเลยครับโอ้โห สวยมาก น้ำเยอะกว้างโห เจ๋งไปเลยครับ น้ำเย็น โอ้โห น้ำเยอะมากเลยครับ สุดยอด เราจะเข้าถ้ำกันตรงนี้เหรอ อ๋อสวนนู่นขึ้นไปเลยเหรอ
ยังค่ะเดินขึ้นไป แล้วก็ ถึงเข้า
อ๋อ ไม่ได้เข้าตรงนี้ อ๋อครับ ไปทางไหนไปทางนี้เหรอ สุดยอด โอ้โห แค่ตรงนี้ก็มันแล้ว ดูน้ำที่ปากถ้ำครับ อลังการมาก โคตรว้าว ไม่ใช่ว้าวธรรมดาครับ โคตรว้าว สุดยอด ประสบการณ์ที่ครั้งหนึ่งในชีวิต คงได้มาลองครับ พร้อมครับ เรากำลังจะเข้าถ้ำกันแล้วนะครับ เสาหิน ไปเลยคุณเบล นำร่องไปก่อนเลย ระวังขาโด นหิน
ขึ้นมาเลยครับ ไปรอข้างบนเลยครับ เดี๋ยวพี่รอข้างบนก่อนนะครับ
สุดยอด <laughs> ด่านแรกก็เอาเรื่องแล้วครับเนี่ย <laughs> ด่านแรกก็เอาเรื่องแล้ว สุดยอด <laughs> โคตรมันเลย <laughs> ยอด อันนี้ต่อคิวจับเชือกเหรอ อ๋อ มันต้องไปทีละคนเหรอครับ ไปได้ทีละคนเหรอคุณโย
ไอ้ข้างหน้านู่นครับ ข้างหน้าทีละคน
อ๋อ แต่เนี้ยไปกี่คนก็ได้โอเค
ไอ้ตรงนี้นี่ไปเป็นกลุ่มได้ น้ำแรง
นี่เราอยู่กันที่ถ้ำเสาหินนะครับ อลังการมาก อย่าจินตนาการครับต้องมาเอง เพราะคุณจะจินตนาการไม่ถูก มันโหดกว่าที่คิดเยอะ ตะขอที่ให้มา จะมาเกี่ยวกับเชือกตรงจุดนี้นะครับ เพราะว่าน้ำแรงมากๆ สุดๆเลยครับตรงนี้
น้ำแรงมาก โอเคขอบคุณครับ โอ้โห น้ำแรงฮะดู หลังจากฟันฝ่าอุปสรรคมา ก็มาถึงแล้วครับถ้ำเสาหิน เสาหินที่สูงที่สุดในโลก มองเห็นไหมนี่
ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกสักหน่อยครับ
เอา เอาเดี๋ยวอะไรมันติด อ๋อไอ้รองเท้าเหยียบผมอยู่ <laughs> ผมว่าติดอะไร <laughs> มันจริงๆ โคตรสนุก มันมาก สวยสวย
อ้าวพร้อมแล้ว หนึ่งสอง โอเค โอเค
สวย
อ๋อมาเลยเลย
ที่เห็นโดดซ้ำๆนี่ ไม่ใช่ภาพรีเพลย์หรือว่ามุมกล้องอื่นนะครับ เป็นการโดดซ้ำๆ 4-5 รอบจริงๆ มันสนุกมากครับ และที่สำคัญ เป็นการแก้ปมจากจุดก่อนหน้านี้ด้วยครับ ไม่งั้นนอนไม่หลับแน่ๆ
มีขามีแขนนี่ใช้หมดเลย ปกติไปที่อื่นจะใช้แต่ขามาที่นี่ใช้แขนด้วย
ต้องไปทุกคนนะที่จะถ่ายรูป
ตามสั้นๆไปก็ได้
ไอ้เนี่ยจะมากัดเราเหรอ ออกไปหาเพื่อน <laughs> อ้าวสะดุดสะดุด แน่จริงตามมาเลย <laughs>